บัดนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเก้า ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนาเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนาเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนาเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนาเมติรัตนังตรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตตคุณโยกวสัพพวัตตังอสุมิตยมหิปิตเทวะ ยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตเรสมสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจะพุอาทุโพตัง คัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทธังวิญญูหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปลปนิยังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนาสีสุทธปสาทฐานังปุญญาธิกานามาสมุตตะมะปุณณโพมังทุกขาปมุจนามุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนยังนิพพานาสจิกริยาโยปนิสยทังสัมมากิเลสมาลาโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเล หุปะเสวะนิยังปะเนหิจปิสรนังคมานิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหรตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเจมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตา ตัทธานุปาริจาริยาสทารตาจาปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินิยมิปมาณภูโตโลกตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยาจายายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดนมาการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตมุตโตมาราสาวสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะทังอินายังพุทธังรันทังศีรสานมามิโลกัสสนาทัญจาวินายกันจาตันเตชะสาเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต ธัมโมทเชยวิยตัสสะโททัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมะกังนิยานิโกธัมมทรสาธาเรสาตวโหสันติกวะโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีรสานมามิโมหปะทาลังอุปสันตหาหังตันเตชะสะเตเชยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวากขาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังสีรสานมามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิติงตันเตชะสะเตเจยสิทธิโหตุสัพพันตรยาจาวินาสเมนโต บทที่เก้า บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิธานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยรัตสะรัตนตยสะสุกัง นะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตุตยสะปินะโมการะปภาเวนะวิกัจฉันตุปทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสถิงปันมั สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังหันจะอาราโคจตุนังสุทาวสกยิกานังเทวนังเอตระโหสีอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสันนิงปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังหันจยันโนนามยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกมยมะปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภสยมาติ อาราโคตาเทวตาเสยทาปีนามาปะลวาปุริโสสมินจิตังวาพหังปสริยปสริรังวาพหังสมินชยเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปโตระหังโส อาราโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสีมหาสมัยโยปนัสมิงเทวกยสมกตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังขันติ อาราโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีตัตระภิกโขสมาทหังโสจิตังอัตโนอุชุกมกังโสสารทิวเนตานิกเหทวาอินริยาเนรกันติปันติตาติอาราโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเชตวะกิลังเชตวะปริคังอินทากิลังโอหะจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาราโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตกมิสันติอภยภูมิงปยหัมปหายมนุสังเทหังเทวกยังปริเปรตสันติเตอาราโคภควะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังหัญญเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควนันตานังเอตปรมเยวะ เทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวขยานังนามาเนตังสุนาทัสสาทุกังมนาสิกโรธาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควายตาทโวจา สีโลกามโนกัสสามิยถาภูมาตถาสีตาเยสีตาคิริขพรังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทตามนาสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวะปเนกปริวัฏเวตโตมันติยสัทธาสวเกสสเนระเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจัตตปมกโรงโสตวาพุทธสัสสนังเตสัมปตโรโหยานังอมโนสานาทัสนังอาเปเกสตมาทคุงสหัสสังอาหาสตริงสตังเอเกสหัสนังอมโนสานามาทสุงอาเปเกนะตมาทคุงเทสาสปะพุทธาหุง ตันจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมันตเยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิกิระหิอนุปปโส สัตตสหสาวยาคาภุมมากเบลวัฏวายที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังชะสหสาเหมวัตยาคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนัง สัตตกิรติสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนัง อิเจเตโสรสสหสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติงวนังกุมพิโรราชาเกโกวิปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาเกโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตารโทปัสสติกันทปนังอธิปติระหาราชายสสิโสอุตปิตาสะพะโหอินทานามามาพลายที่มันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสสิโส อุตปิตาสะพะโหอินทานามามาพลายที่มันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธปิตาสะพะโหอินทานามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติหนังอุตรัญญติสังราชากุยโรตปัสสาติยคนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุทธปิตาสะพะโหอินทานามามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสวิติหนังปุริมาทิสังทัตตารโทรกิเนราวิโรนาโกปจิเมนาวิโรปโคกุวิโรตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทัตลมนาทังสุวะเนกปวัฏเวเตสังมยามิโนทัสสะอคุวัญจนิกาสัทธามายากุเตนเทเวเตนเทวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจักิโนคันโทนิคันโทจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตเลจิตตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวัติมภรุสุริยวัจสาเอเตจัญเยจาราชโนกันทภาสหราชุพีโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสนาคาเวสลาสหตาชากะกัมพลสตระอาคูปยคาสหยติภิยามุนาทตาราธาจะอาคูนาคายสสีโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนะคาราเจสหสหรันติทิปาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสเทวนามาจปตตาจิตราสุปนายติเตสนมังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสนหายวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณามกังสุพุทธัง จิตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราสีตาภัตโรวาสวเสเตทิมันโตยสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสทันจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวังพลิงเสนังราหุพัทมุภะกมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวะปัทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสะสหเมตกุณากายกะอาคุเทวายสสีโนทัสเสเตทัสสะทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันตวันนาวันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทุจาเทวาสหลีจะอสมาจตุเอยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปรคีตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปรคีตานาคตานิปรคิตวะอาคุมันทวลาหากาวสุนังวสโวเสโทสโกปะกาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อาทาคุสาโพเทวาชลามกิสิขาริวะอริทกาจโรชจะอุมาปภานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะเนสกาสุรยรุจิราอโคอโควสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมณมหาสมณมนุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาอาคุอาคุมโนปทุสิกาอาทาคุหรโยเรวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคุเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอคุเวคานาสสหโอทาตาคยหปาโมคะอคุเทวาจักขนาสตามทารคชามิสกาจยสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสะทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยอตุสีตายมากถกาจยสสีโนสัมพิตกาลมาเสทจุตินามาจะอาสาวานิมรรติโนอาคุอาทาคุปรณิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสีโนโมธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกยาสเพนานาตวานิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒาชติมกิลังโอคตินามนาสวังทะเกโมคตารังนาคังจันทังวะอเสตาติตัง สุพระมาปรมัตโตจาปุตไตทิมัตโตสหสันนังกุมโรติโสกาสุปปะกสมิติงวนังสหสะพระมโลกนังมหาพระมาปิติตติอุปปันโนจุติมันโตทิสมากโยยสสิโสทเสถอิสระอคุปเจกวสวัติโนเตสัญจมัชโตอากาหะเรโตปริวาติโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสมันทิยังเอทาคนาทาพันธทาระเกนะพนมัตโตสมันตาปริวาเรธามโวมุจิ มนจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปณินาตลมหจาสรังกัตวานเพระวังยถาภูสโกมิโกธนายันโตสวิชโกตาตาทาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตมันติเยสัทธาสวเกสสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะตมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตระเกหิปกกมุงเนสังโลมัมปิอินชยง สัพเพวิชิตสังขมาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพลานังปฏิตานันตเสวนาปุจาจะภูเชนียานังเอตมังกลมุตตมังปฏิรูปเทสวโสจะภูเปจกาตปุญญาตาตสมาปณิทิจาเอตมังกลมุตตมังปะหุสัจจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิเกโตสุภาสิตาเจยวจาเอตมังกลมุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธาราสสังฆโหนากุเลกมันตาเอตมังกลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันตสังฆโหอนวจานิกมณิเอตมังกลมุตตมัง อารติวรติปปามชปนาจะสัญญโมอปมาโรจะธรรมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจานิวัตโตจะสันตุติจักตัญโยตกาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสกชะเอตมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสิกิริยาจาเอตมังคลมุตตมัง พุทธสโลกธรรมหิจิตังเยสนกัมปติอโศกังอุเรจังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาริสานิกตวานาสัพพธรรมปราชิตาสัพพทโสทิกชันติตันเตสมังคลมุตตมันเต บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายรัตนังปณิตังนโนสมังอติตถาคเตนะธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุขยังเวรกังอมตังปณิตังยทัสกสกยมุนิสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวานายสิจิงสมาธิมานันตาริกัญญมโหสมาธินาเตนะสมโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังวเนตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังวสัทธาจตาริเอตานิโยคานิหุนติเตตะกินายสุกตาสสาวกเอเตสุทินานิมาภลานิธัมปิสังเกรัตนังวเนตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ เยสุปโยตามานาสาธเนนานิกาเมโนโกตามาสสนามิเตปฏิปตามาตังวิไคหาลาธามุทานิปุติงมุจจมนายธัมปิสังเกรัตนังวเนตังเอเตนะสเจนะสวัติโหตุ ขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีดาภิชาอวิรุณิชันธานิพันเตเทรายะทายัมปฏิโปจัมปิสังเหรัตนังวเนตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังไสโยยะจยังอิตราปชาอัตทันตสาโปสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนกันทโพนมโรสหพระมุนาสิตังอปชิตังกยาตถารูปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาจนตาปัสสตาราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุเมมาอมนุสเวนะมาปรมะปรายมะอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกเหตุมานายกเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภพรูปตายมาสมโนโนคโรยะถาตุเมเหอัตนาวจานยะถาอิเมธัมมาอกุศลอิเมธัมมาสาวจาอิเมธัมมาวิญโยคราหิตาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินะอหิตายะทุขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหตปะชะหยาถายะถาตุเมอัตนาวจนยะถาอิเมธัมมากุศลอิเมธัมมาอนวัจจาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอาถาตุเมเหอุปสัมปัชชวิหารยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตามปมายุงชรุปนิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามปมายุงช อุปนิยติชีวิตามปมายังชรุปนิตัสสานสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยทากเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรกติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธเมสุจินเนนะทุกขติงกจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินเทติทุเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินเทติทุเกเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพินเทติทุเกเอสามโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกาชาดกอปนกถานาเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทัญญายเมทาเวตังคณยาอปนกังพหุเวสรนังยันติปปทานิวนานิจาอารามรุขเจตเยเนมโนสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะกมัสสะปรุขะปมุจจติโยจะพุทธัญญธรรมัญจะสังขัญจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปารังทุกขสัจจติกมังอริยัญจะอาทังกิกังทุกขุปัสสมะคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะกมัสสะปรุขะปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาทิตังนานวคมยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอยังไม่ถึงปัจจุปนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภโรหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจมาตปังโกชัญญมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามาตันทิตังตังเพ ตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคขณปาฐะชราธรรมมิชารังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้วยาธิธรรมมิวยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมปันทุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติตามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิพินหังปัจเจเวขีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวราภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันโตโปจิตาโสทิงกรวันเตทาวิหารมันทะเลเทราจามชานาวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสกากามาจเรสานิกมาจอิสราสปานพุตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุจาเยปิจะอันตสัมภวสังเสทชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเต สเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราชบุคลาสังโฆโหโตสมโคอาทายจาหิตายจาอัมเหระคโตสัทธโมสเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญาสีธานิกัตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภกิโนหุนตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยคุณวันตาจะไม่หังมตาปิตาทโยทิฏฐาเมจับทิฏฐาวาอัญเยปัจฉัตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกัจโรการสังสรันตภวะเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปจานันติเทวเตสังนิเวทยงมายาดินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเคมาปะทันจะปะโปตุเตสสะสิชตังสุภา โอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วก็สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วก็สัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางนั้นเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ